สวัสดีครับ Socialcam วันนี้ผมก็แวะมาประชาสัมพันธ์ข่าวนิดนึงนะครับ วันนี้อาจจะดูชิลๆสักเล็กน้อยนะครับ จริงๆแล้ว วันนี้วันศุกร์ครับ แต่ว่าวันนี้ลางานไปแล้วครับ เพราะว่าอีก2วันจะแต่งงานแล้วครับ วันนี้ก็แต่ว่าก็ไม่ได้ชิลเท่าไหร่ครับ เพราะว่าวันนี้ตะเวนซื้อของเตรียมงานนะครับ ก็ยุ่งๆพอสมควรครับ เดี๋ยวจะไปเสริมหล่อด้วย ฝากประชาสัมพันธ์อย่างนี้ครับ ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่แจ้งไว้ว่าวันที่ 18 จะไปค้างก่อนนะครับ ที่สิงห์บุรีเนี่ย ก็ได้จัดเตรียมที่ทางไว้ให้แล้วนะครับ ส่วน เพื่อนๆที่จะไปวันที่ 19 เลยก็ แห่ขันหมาก 9 โมงนะจ๊ะ ไปให้ทันเด้อ ถ้าใครหลงทางนะครับ ให้ตั้งต้นที่วัดพระนอนจักรีครับ แล้วโทรเข้ามาก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะ รบกวนให้พี่ชายของหน่อยนะครับ เจ้าสาวเขาช่วยแนะนำเส้นทางให้ เพราะว่าพี่เขาเป็นคนพื้นที่ก็น่าจะแนะนำได้ดีนะครับ ดีกว่าผมแน่นอน โอเค แล้วก็ ต้องขอโทษสำหรับ หลายๆท่านที่อาจจะไม่ได้รับการ์ดไม่ได้รับซองนะครับ ก็ ขอโทษจริงๆ เพราะว่าผมเองนี่แหละที่ผิดพลาดนะครับ ก็ด้วยประการราชนี้ก็ขอโทษทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ แต่ถ้ายังไงเนี่ย ก็เรียนเชิญนะครับ ถ้าไม่สะดวกวันที่ 19 นะครับ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีวันที่ 7 มิถุนาอีกนะครับ วันที่ 7 มิถุนาจะมีฉลองที่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวที่ไหนจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งดีไหม หรือว่าใครที่รู้แล้วก็บอกเพื่อนด้วย แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะ ไม่มีแล้ว ตอนนี้ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีความรักนะครับ เอาให้รัก ฉ่ำชื่นหัวใจเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันวันที่ 19 นะครับสำหรับคนที่ไปสิงห์บุรี แล้วก็เจอกันวันที่ 7สำหรับคนที่อยู่ ร่วมเลี้ยงฉลองด้วยกันที่กรุงเทพครับผม สวัสดีครับ